นะไปนะครับ สวัสดีนะครับหน่อย FC Music Audio นะครับผมตอนนี้ก็หน่อยก็ทำป้ายทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เร็วๆนี้เขาน่าจะมากันนะครับ ตอนนี้ก็คุยไปแล้วนะครับ เรื่องไอ้ รถแห่มาที่โรงเรียนนะรถแห่เนี่ย แล้วก็เรื่องให้อัปเกรดใหม่เทคโนโลยีใหม่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ มีการแข่งขัน เกี่ยวกับ เรื่องแข่งกับจังหวัดอื่นตำบลอื่น สตึกบุรีรัมย์สมมติว่าสตึกบุรีรัมย์อย่างเงี้ย มหกรรมรถแห่หรือจะเป็น ให้อัปเกรดให้จังสิเทคโนโลยีจังสิ พลิกผันให้เสียงดีเสียงดังนะครับ ถ้าแม้นเดิมๆถ้าเป็นเดิมๆอ่ะมันจะไม่ค่อยออกเสียงจะไม่ออกชัด ตรงนี้ก็จะดังไกลหลายโลนะครับความถี่ความแรงความดัง แรง โรงเรียนนะครับลงที่โรงเรียน ของกินของใช้เบียร์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เหมือนตลาดนัดเนี่ยเห็นไหม เปิด ถ้าเขามาเนี่ยก็คือลองเสร็จเพลงเพลงต่อเพลงเลย หรือจะเป็นครึ่งเพลงนะครับ แล้วก็ เอาไป รับงานข้างนอกนะครับ แล้วก็ต่างประเทศให้ความสำคัญมากในตอนนี้บางครั้ง เรื่องนี่แหละ รถแห่นี่แหละเขาจะอยากมีเหมือนประเทศไทยเรานะครับ อย่างแน่นอนนะครับผมจะรอทุกคนมาหาผมนะครับ เดี๋ยวจะลงเฟซอยู่ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ใครเอ่ยยิ้มสวยๆเนี่ย เนตกาแฟศรีนคร น้องลำไยไหทองคำ คุณพันธ์วรกา ตัวนั้นคุณ เชอรี่หรือคุณตั๊กหรือว่าฟิล์ม คนที่ห้าน้องอาร์มก่อนหน้านั้นไปทำจมูกนะครับ ตอนที่ไป ถ่ายรูปด้วยก่อนจะมาที่บ้านเนี่ยนะครับ เพื่อนเพื่อนนะครับ รู้จักกันในนามนี้แหละ แล้วก็โอ้หลายคน แล้วก็ใครนะที่ วัดทุ่งเศรษฐี ผู้ดูแลของเนตกาแฟศรีนครรู้จักนะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดี ตามไปเลยนะครับ